สวัสดีค่ะ
ใช่ สวัสดีค่ะหมอนะคะ
ค่ะ
เอ่อหมอมาอัปเดตอาการน้องถุงเงินค่ะวันนี้ไม่มีอาเจียนนะคะแต่ว่าฉี่ที่มาจากตัวท่ออะค่ะมีปนเลือดออกมาก้อนค่อนข้างใหญ่แล้วก็มีแบบพวกตะกอนไหนยังเยอะอยู่นะคะ
<clears throat> ค่ะ
แต่ฉี่เหลืองดีไม่ไม่ได้เป็นสีแดง
ทำทำทำไมวันนี้มี ถึงมีเลือดอะคะ เพราะว่าเมื่อวานไม่มีเลือด
เอ่อมันแล้วแต่ช่วงก็คือบางช่วงมันมีเป็นผนังหลุดหลุดลอกได้ค่ะเจ้าของ
อ๋อ ค่ะ
คือเหมือนเหมือนเราเป็นแผลแล้วบางวันเราก็มีเหมือนเนื้อออกมาบางวันมันก็ไม่มีมันขึ้นอยู่กับว่าตัวผนังมันเปื่อยแค่ไหนแล้วแต่ว่าไอ้ตัวที่เราสอดท่ออะค่ะมันจะช่วยไล่ไล่เอาตะกอนตรงเนี้ยไม่ให้ไปอุดท่อทำให้เขาฉี่ได้
ๆ อ๋อ อืมค่ะ
อ่า ใช่อ่าแล้วก็
แล้วโดย โดยรวมน้องโอเคไหมคะ?
ค่ะ โอเคค่ะแต่ก็ยังขี้กลัวเหมือนเดิมแต่ว่าเอ่อคนเอ่อเมื่อวานนะคะเวนไนท์บอกว่าน้องแบบก็แอบดื้อๆและแอบแบบรำคาญตัวท่อฉี่แล้วแบบหันหันไปเลียบ้างอะไรบ้างแต่ว่าเลียไม่ได้ใส่
แล้ว
collar
อ๋อ ค่ะ
อืมน่าจะเริ่มน่าจะเริ่มชินนิดนึงค่ะเจ้าของไม่ค่อยแอบมุมเท่าไหร่แล้วนอนในกระบะทราย
อืม อ๋อ คือถ้าแม่ไปหาเขาเนี่ย แม่ แม่กลัวว่าเขาจะกลับมาเป็นพฤติกรรมเหมือนเดิม ก็คือว่า
อ๋อ
มัน มันจะเป็นไปได้ไหม แม่กลัวว่าจะกลับไปแบบไปแอบ ไปซุก ไปซ่อน แล้วก็กลัวพี่ ๆ ผู้ช่วยอีก หรือยังไง
ก็เป็นเป็นไปได้เพราะว่าเขาค่อนข้างเครียด
ใช่ไหมคะ
ใช
แม่ก็เลยคิดอย่างงี้
่
เพราะว่าถ้าเกิดแม่ไปหาเขา กลัวว่าเดี๋ยวเขาจะกลับมาเป็นพฤติกรรมว่า กลัวผู้ช่วยอีก แล้วก็จะ ส จะเสริมสร้างความเครียดอีก แม่คุยกับคุณหมอทางนี้ดีกว่า หรือว่า เอ่อ ถ้ายังไงไปหาคุณหมอ ก็คือว่ามีการพูดคุยกันที่โรงพยาบาลดีกว่า โดยที่ไม่ เลี่ยงที่จะไม่ไปเยี่ยมเขาเนาะ
ได้ค่ะแต่ว่าถ้าเกิดคิดถึงก็ก็อาจจะจะเยี่ยมได้นิดนิดหน่อยแต่ว่ากลัวว่าเขาแบบจะได้กลิ่นน้องที่บ้านแล้วเดี๋ยวเขาจะเครียดหรือเปล่า
ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ ใช่ค่ะ อย่างเงี้ย เพราะว่าเขาอะอยากกลับบ้าน แม่รู้
อืมใช่ค่ะ
ค่ะ ขอบคุณคุณหมอมาก
โอเค
ๆ เลย แต่โดยรวมเขาดูโอเคนะคะ ดีขึ้นเรื่อย
อืมโอเคค่ะดีขึ้นค่ะ
ๆ ค่ะ ค่ะ ยังไงแม่ก็เชื่อมือคุณหมอว่า
ค่ะ
คุณหมอจะโอเค เอาเขาอยู่ได้ ถ้าเกิดตะกอนเนี่ยมัน มัน เดี๋ยวก่อนนะคะ ผนังตะกอนเนี่ยมันหลุดออกมาเรื่อย ๆ เรื่อย ๆ เรื่อย ๆ มันจะส่งผลดีกับตัวเขาใช่ไหมคะ?
ใช่ค่ะ
อืมก็คง
เพราะว่าตัวตะกอนนี่แหละที่ที่มันทำให้เขาอะฉี่ไม่ออกเหมือนเรามีถุงอยู่แล้วมันมีทรายอยู่เต็มกระเพาะอย่างเงี้ยค่ะเราก็ต้องระบายออกอยู่ดีสุดท้ายแต่มันไอ้ถ้าเกิดมันเป็นชิ้นใหญ่อะมันออกมาจากตัวท่อฉี่ไม่ได้อยู่แล้วเพราะว่าแมวตัวผู้ท่อฉี่มันเล็กมากๆของเขาธรรมชาติอะค่ะ
ค่ะ
แต่คราวเนี้ยพอเราแบบฝัดล้างทุกวันนะคะฝัดก็คือเหมือนเราเอาน้ำเข้าไปล้างแล้วก็เลาะไอ้พวกเปื่อยๆอะออกมากับฉี่เขาอย่างเงี้ยค่ะก็จะช่วย เหมือนเร่งเร่งให้การอักเสบมันแบบน้อยลงประมาณเนี้ยค่ะ
อื ม ค่ะ ๆ ตอนนี้ก็คือให้ยาทางเส้นเลือดอยู่ใช่ไหมคะ?
จะให้น้ำเกลือค่ะแล้วก็ยาเป็นฉีดใต้ผิวค่ะถ้าพรุ่งนี้ดีเดี๋ยวหมอจะปรับเป็นตัวยากินให้ก็จะเหลือส่วนท่อฉี่แล้วก็สังเกตฉี่เขาค่ะ
ค่ะ ได้เลยค่ะ ขอบคุณคุณหมอมาก ๆ เลยสำหรับการอัปเดต แต่บางทีแม่ก็อยากได้วิดีโอยาวนานกว่านี้ บางที หนึ่งสอง วิ อะไรเงี้ย มันนิดเดียวไงคุณหมอ
อ่าได้เดี๋ยวเดี๋ยวหมอแจ้งแจ้งน้องให้นะคะว่าขอขอยาวกว่านี้นิดนึง
ใช่ขอสักหนึ่งนาที หรืออะไรแบบนี้นิดหนึ่งว่า
อ่า
ความเป็นอยู่เขายังไง
ได้
บางทีถ่ายแต่หน้า สอง วิ คุณแม่คะ เอ่อ อะไรนะ อัปเดตน้องวันนี้ค่ะ สอง วิ แค่หน้าเขาอะ เราไม่รู้หรอกว่า อ มันเป็นยังไงบ้างอะ คุณหมอเข้าใจความรู้สึกแม่ใช่ไหมคะ
อ่าได้ โอเคค่ะ
แล้วแบบว่าหนึ่ง นาทีในนั้นเนี่ย เออ เราก็ถ่ายในความเป็นอยู่ของเขาว่า เออ เขามีปฏิกิริยาตอบรับอย่างงี้ ๆ เรียกเสียงชื่อเขา เขาโอเคนะ เขาอะไรนะ เออ แม่ก็ยังแบบอุ่นใจหน่อย แต่แบบ สอง วิ แล้วถ่ายหน้าเขา แม่ไม่อาจรู้ได้หรอกว่า อ๋อ วันนี้น้องยัง น แม่ แม่รู้แต่ว่า อ๋อ วันนี้น้องยังมีชีวิตอยู่ แต่โดยรวมแม่ไม่รู้อะไรเลย
อ๋อ <laughs> โอเคได้เดี๋ยวหมอเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวหมอบอกน้องให้นะคะไว้ถ่ายคลิปยาวกว่านี้นิดนึงเนาะ
ใช่ค่ะคุณหมอถ้าเป็นอย่างงี้แม่จะโอเคมากเลย
แม่จะได้ไม่กังวลมากเนาะ
อันนี้ อันนี้มันคึน คือต้อง ต้องบอกว่า ว่ามันเป็นข้อติเตียนและพูดคุยกันนะคะ เพราะว่าบางทีเนี่ยแม่ แม่ไปอยู่อีกจโรงพยาบาลหนึ่งเนี่ย
ถุงเงิน
ก็จะมีการที่แบบ เออ ถ่ายยาว แล้วก็
น้องสวนฉี่นะคะ
มีความเป็นอยู่ให้เราได้ดูได้เห็นว่าโอ
นี่
โอเค น้องโอเคนะแต่ถ้าถ่ายวิสอง
น้องสวนฉี่
วิ แล้วก็เห็นหน้าน้องแค่เนี้ยมันบ่งบอกอะไรไม่ได้เลย
น้องมีภาวะเครียดนะคะ
นอกจาก
คุณหมอบอกว่าน้องมีภาวะค่อนข้างเครียด
คุณหมอจะอัปเดตให้ฟังเท่านั้นเอง
เป็นโรคเดียวกันกับ
ได้ค่ะได้ยังไงเดี๋ยวหมอแจ้ง
นะคะคุณหมอ
ชัชชาติเลย
ให้นะคะ
ได้เลยค่ะ ขอบคุณคุณหมออีกครั้งค่ะ
โอเคค่ะ ได้
ค่ะสวัสดีค่ะ
ถุงเงิน หันหน้ามาดูแม่สิลูก
เป่า